สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะผมพามารีวิวแบบเจาะจงนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหารีโวหัวเดี่ยวที่มี cargo box ติดตั้งมาพร้อมนะครับ ใครที่อยากจะได้รถเอาไปวิ่งงานผมบอกเลยคันนี้จบนะครับ คุณได้ cargo box ที่สมบูรณ์มาก ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ โดยเฉพาะตัวรถนี่โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะ สวยๆกริบๆแบบนี้เลย นี่ให้ดู นี่คือรอบคันรถยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับตำหนิมีนะครับ แต่ก่อนส่งมอบเราไปเก็บงานทำการสปาภายนอกภายในห้องเครื่องให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ และตู้สวยมากเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตู้กันนะครับ ตู้ไม่มีรั่วไม่มีซึมน้ำไม่มีน้ำค้างอยู่ด้านในเลยนะครับ เปิดเข้ามานะ มี liner ให้พร้อมนะ ใครจะเอาไปบรรทุกของนะ ผมบอกเลย นี่เห็นไหม ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ นี่ มีการ ตัว body ในส่วนของ cargo box ให้นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยไม่มีน้ำขังนะ ด้านใน นี่จบเลยนะ ถ้าคุณซื้อรถหัวเดี่ยวมาต้องไปติดตั้ง cargo box ตัวนี้อย่างน้อยก็มี 30,000 40,000 ได้นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่สแตนเลสนะ ผมดูเลย นะครับ ไม่มีรั่วมีซึมนะ และดูรถคันนี้เสริมแหนบมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะกับการนำไปใช้งานเชิงพาณิชย์นะขนส่งนะครับ ได้ยางโยโกฮาม่าปี 2024 ใช้งานได้อีกอย่างน้อย 2 ปีนะครับ หรือนะครับวิ่งได้อีกอย่างน้อยก็ 40,000 โล นะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะครับ ภายในเปิดมานะครับ มีการเขาเรียกเบาะเป็นเบาะหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน ดูแลง่ายนะครับ ยังไม่มีรอยย่นเยอะเห็นไหม นะครับ รถวิ่งมาทั้งสิ้นนะครับ120,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้เช่นเคย ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด มีในส่วนของหน้าจอด้านหน้านะครับ เป็นตัว Entry ละตัวนี้นะครับ แอร์ปรับมือ แอร์เย็นฉ่ำปกติเลยออก แล้วก็เบาะไม่มีขาดสักชิ้นนะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างว่าโครงสร้างคันนี้เป็นยังไงบ้างไป มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับ นี่ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเดิม ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ แก้มซอกเดิมนะเห็นไหม ไม่มีแกะนะครับคานด้านเดิมจากโรงงานหัวน็อตสีดำเดิมจากโรงงานนะเห็นไหม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับคานสวยๆนะครับ เห็นไหม แก้มฝั่งซ้ายของตัวรถ สวยๆนะครับ ฝากระโปรงไม่มีถอดสักชิ้นเลย และโครงสร้างของเครื่องยนต์เครื่องเดินนิ่งมากนะครับ ไม่มีสะดุดนะ นี่ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปสรุปรวมในเรื่องของราคากัน อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับกับคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็น Toyota Revo ตัว Standard หรือตัว หัวเดี่ยวนะครับ เป็นตัว NT 2.4 เกียร์ธรรมดาปี 2021 นะครับ ติดตั้งในส่วนของ Cargo Box ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Cargo Box ใช้งานได้เลยนะครับ แกะสติกเกอร์ ลอกสติกเกอร์ แปะในส่วนของสปอนเซอร์ หรือป้ายโฆษณาของลูกค้าที่เอาไปใช้เชิงพาณิชย์ต่อได้เลยนะครับ คันนี้นะครับ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมนะวิ่งมาทั้งสิ้น 120,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันไมล์แท้เช่นเคยสำหรับรถหมดสัญญาเช่าที่นี่นะครับ ในส่วนของเรื่องราคาคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 321,000 ราคานี้ซื้อสดรวมบัตร 7%เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านไหนสนใจสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีนะครับ ฟรีทุกที่ไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเทพารักษ์ตรงนี้ได้เลยครับ นอกจากคันนี้มีให้เลือกอีกมากมาย สนใจรีบๆเข้ามานะครับ